สวัสดีค่ะ เด็กๆมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูนะคะจะพาเด็กๆทำการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าอุปกรณ์ในการทดลองในครั้งนี้มีอะไรบ้างนะคะเริ่มที่อันนี้นะคะคือหลอดเด็กๆเห็นหลอดไหมคะอ่านะคะต่อไปคุณครูจะมีขวดใส่น้ำเอาไว้แล้วนะคะและ สุดท้ายนะคะคุณครูมีกระดาษทิชชู่นะคะอ่าเด็กๆเด็กๆลองทายซิวันนี้คุณครูจะทำการทดลองอะไรเอ่ย เด็กๆจะทราบไหมคะอ้าว ถ้างั้นเดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยนะคะวันนี้คุณครูนะคะจะมาพาเด็กๆนะคะทำการทดลองหลอดหมุนได้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มทำการทดลองกันนะคะเด็กๆลองคิดสิคะว่าเอ๊ะหลอดมันจะหมุนได้อย่างไรนะคะอ่ะเด็กๆลองคิดดูนะคะเดี๋ยวคุณครูจะถามเด็กๆนะว่า ทำไมหลอดอะมันถึงหมุนได้เกิดจากอะไรเอ่ยหนึ่ง ไฟฟ้าสถิตหรือสอง แรงลม อ่ะเด็กๆลองคิดดูนะอ่ะว่าเป็นเพราะอะไรงั้นเดี๋ยวเราไปทำการทดลองกันเลยนะคะ ก่อนอื่นคุณครูจะนำหลอดนะคะ หลอดนี้นะคะคุณครูจะวางไว้บน ขวดน้ำเด็กๆดูนะคุณครูเอาหลอดวางไว้บนขวดน้ำแบบนี้นะคะอ่าวางไว้บนฝาขวดน้ำแบบนี้นะคะอ่ะเด็กๆสังเกตดูอ่ะเด็กๆดูนะคุณครูเอามือออกแล้วนะ เด็กๆสังเกตดูนะคะ คุณครูจะใช้นิ้วแตะไปที่หลอดเด็กๆมองดูสิคะมันหมุนได้ไหมเอ่ย เด็กๆมองดูสิคะหมุนได้ไหมคะ อ่ามันหมุนไม่ได้ใช่ไหมคะเด็กๆดูนะมันหมุนไม่ได้นะคะ แต่ เดี๋ยวคุณครูจะเอาหลอดอันนี้นะคะเด็กๆดูนะมันหมุนไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะลองหยิบหลอดอันนี้นะคะแล้วเอาทิชชู่เด็กๆดูนะคะ ทิชชู่คุณครูดึงขึ้นมาอ่ะเห็นไหมคะคุณครูจะถู ถูไปที่หลอดแบบนี้นะคะ อ่ะ เด็กๆดูนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาคอยสังเกตกันนะคะว่าหลอดมันจะหมุนได้ไหมนะคะอ่ะถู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 แบบนี้เลยนะคะ อ่ะ อ่ะเด็กๆดูนะคะว่าหลอดหมุนได้ไหมอ่ะคุณครูวางแล้วนะคะ เด็กๆดู หลอดหมุนได้ไหม อ่ะเด็กๆดูสิคะหลอดหมุนตามนิ้วคุณครูได้ไหมเอ่ย หมุนได้ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวครูลองอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวครูเอาให้นานกว่าเดิม เด็กๆลองดูนะเดี๋ยวครูจะเอาให้นานกว่าเดิมอีก เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าหลอด จะหมุนได้ไหม นะคะ อ่ะเด็กๆดูนะคะ อ่าเด็กๆเห็นไหมหลอดหมุนได้ไหมคะ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ อ่าหลอดหมุนได้ใช่ไหมคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าทำไมหลอดถึงหมุนได้ เด็กๆพอทราบไหมคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะลองเฉลยนะคะ เหตุที่หลอดมันหมุนได้เกิดจากไฟฟ้าสถิตนั่นเองนะคะเออเห็นไหมคะ ก็คือว่าเด็กๆเห็นไหมสังเกตไหมเมื่อกี้คุณครูจะเอาทิชชู่ไปถูกับหลอดนะคะมันก็จะเกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่าไฟฟ้าสถิตนะคะหรือความไม่สมดุลของประจุไฟฟ้าบนพื้นผิวของวัสดุนั่นเองนะคะ จะเป็นในรูปแบบของการดูดกันนะคะหรือการผลักกันแต่ไม่ทำให้เกิดประกายไฟนะคะซึ่งเด็กๆสามารถนำไปทดลองได้เพราะว่ามันไม่อันตรายเห็นไหมคะอ่าเพราะว่าและอีกอย่างหนึ่งนะคะไฟฟ้าสถิตเกิดจากการเสียดสีกันระหว่างหลอดเห็นไหมเมื่อกี้หลอดกับทิชชู่ที่คุณครูถูไปมาเห็นไหมคะอ่ามันก็จะเกิดไฟฟ้าสถิตนั่นเองนะคะ วิทยาศาสตร์อยู่รอบๆตัวเรานะคะเด็กๆลองไปทดลองได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ